หางโคตรยาวเลย
ตามเลขเก้าเลขขีด เห็นในโพะเนาะพอกันเนาะมาแล้วบ่ได้จะล้างนะนะ
และพูดเมื่อแล้วนี่ วันนี้มือโคมืออบ เอากราบทักทายสบายดีสวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองบ่าวหวัน Channel พอๆกันอีกคือเก้าทุกคนเลย มาฮอตหายฮอตเทง ก็ บอกคำเพิ่นมานเฮ็ดตาบทุกคนนะเฮ็ดตาบอ้ออยู่ไหนี่ โอ้ เมื่อวานเลยกินซุปมะเขือหมดทั้ง มือ
หอมเนาะ
เฮ็ดตาบพออ้ออยู่ที่นี่นี่นะอ้อน้อยแท้เนาะ หมดเท่านี้บ่
เหมือนแล้ว เนาะพี่มาวาง
กำลังบานทุกคนเลยยังอยู่ ตัว นี่คน เห็ดตาบเห็ดตาบนี่
เนาะ
ตาบดงเอาไหมพ่ออยู่เนอร์ผมก็มีเดี๋ยวมึงเอามันซื้อ เนาะ
โอ้จ้ะ
จีจีอยู่เนอร์พี่นะโอ้โต มันอ้ออยู่หกทีนี้นะทุกคนเนาะ เนาะ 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 อยู่หกอยู่มันสลามพี่ มันเห็ดตาบแล้ว เมื่อวานเจ้าว่ายังจุ่มอยู่เนาะวันนี้เนาะ
เออจูมา
คำคำเนาะ อ๋ออีเตอร์สลามหมุนหมดอ๋อบินบีหมดนะ
พี่ โง่เนาะ
นี่บีขึ้นมานั่นนะเนาะ
บีมาละ เนาะหมุนมาละ เฮ็ดไว้นะ
ตามอะไร ดอกกำลัง ตาบดอกอันนี้นะ ตีนยาวเลย แซ่บได้ตามตีนอ่อนอย่างนี้นะ โอ้ผลงาน เจอนกได้จากโตขึ้นเนี่ยตอนนกเขามันบ่ นกเขาตัวหนึ่งกับเห็นตัวหนึ่ง ผลงานเมื่อคืนนี้2 โลปลาย หางโคตรยาวเลย หาง เห็นอมหางยาวเลย สองคืบปลาย สองคืบปลาย2 โลปลาย ตายแล้วนกเขานะ
อืม
ยังบ่ตายอยู่
โมหนึ่งพวก เฮ้ย ทองคำ
ตาบนี่ ได้แล้วหม้อแกงหนึ่งแล้วเช้าเนี่ย กับ นกเขาตัวหนึ่ง กินมื้อเช้าเห็นนี่เฮ็ดโคแบ่งปันกันเมื่อกินอยู่เฮิรน
ต้องไปลูกโผล่มา
มันบ่มีผลมือต้อนเขาได้ เห็น ทีนั้นมันเลาะได้
เลยเฮ้ยเลยเฮ้ย โอ้โหยิ้มบอกเสร็จ
โอมก็เฮ็ดบ่ บกเฮ็ดแล้วบ่
ล้างง่าย ตามแบบนี้นะต้มหอมโลกเอา คนสิล้าง โลกมันแข็งดอกเลย
เกมโฮยบ่ปานไหม บ่โฮยบ่
แง่ตัวนะ
นี่ต้องไปเฮ็ดอันนั้นบ่
บ่แง่ตัวไป
หาไม้บ่ หันมาเซน นี่เราจะเมื่อบ่ซะ จะเมื่อตอนเช้านี่บ่ ยกคือ เมื่อ
แกงเส้นกันนี่แหละ กินแบบง่ายๆ แกงนกใส่เห็ดแกงเห็ดใส่นก เจอเกิดบางโน่นนะ
ยังนะ
เราเชื่อบ่ อืม
ข้างนอกไว้นะ
อืม
คือมะนาวพอบ่
ซื้อมันนะเลยกัน
บ่ทอง
น้ำตาลพร้อม
ซื้อบ่มะนาวนะฮะ
ยิกลงหูมัน ผมว่าใช้แสงตาห้าง3 นิ้วเนาะของเฮาเนาะ ตรงนี้โป๊เดียวนะ3 นิ้ว มีบ่เห็นแสงตาห้าง3 นิ้ว
มันเกินไปแล้วถ้า3 นิ้ว <laughs> 2 นิ้วจะซื้ออยู่
ระดับ6 โลนะ
6 โลก็อันนี้กันได้แล้วประมาณ2 โลเอาไว้สักประมาณ6 โลก็เพิ่มมันพี่แล้ว
สมายแหละ
ทำบก้อยนะบ่ เว้ย ทำบก้อย
อ๋อโตเห็นมันบ่คือนั้น
สุกแล้วมามามาทุกคน กินแกงเห็ด ตาบเสือนกเขา ส่วนที่เห็นกันยังบ่ทันโคนะเพราะว่า ซุมเฮาสิเฮ็ดโคเมื่อกินอยู่เฮิรน มีของแนวกินก็กินไปนี่แหละทุกคน แกงเห็ด แซ่บเลย แซ่บกว่าแกงแต่เห็ดร้อนๆอีก
มันหวานน้ำเฮ็ดมันบ่แห้งแล้ว
โน่ฮักเลย
ขนาดเชื้อเฮ็ดมันยังบ่ตายนะคือว่านะเนาะ ไปเฮาจูดไห้จูดเพิ่นไฟไหม้ ส่วนอย่างครับว่าอีจะบ่ได้อ้อหลายบ่เท่าบ่ หรือว่าอย่างเจ้าง่ายบ่
อ่อนแหละ อ่อนแหละ
มักจะส่วนอย่าง เด็ด เนี่ยว่าเฮ้ยมันมุ่งแล้วนะเฮ้ยทั้งเทิงนะเฮ้ยมันเป็นนะมันมีโพดมีโอ้
อ๋อ
เขานอนอยู่ซื่อเขาบ่ดอนเขานอนอยู่หั่นเลยบ่
เพื่อนพุ่นละ เพื่อนอยู่หันเลย
อย่าว่ามันนอนอยู่เถียงปีพุ่นเนาะ คือสิเว้าลบไปลบมาเว้าคือว่าไปพุ่นแล้วบัดลบมาบ่
เออ เมื่อละพาเด็กน้อยจุนี้มาอีก
อืม บ่อยากนอนไปคือว่าแล้วมัน เออกันเขาอินเถอะเขาบ่คล่องเถอะ ช้าอยู่ดอก เอามากวันนะนั่นมันก็ รู้แต่สู้ๆมันก็เก่งเนาะเนาะ ไปผู้เดียวก็ได้มันก็เนาะ
อืม
อืม
ไปแล้ว
จงแล้วก็บ่ได้เนาะไปผู้เดียวอยู่ดงเลยเนาะ
จ้ะมันไม่ไปจ้ะครับ
มาเชื่อเปรียบเชื่อไปนะ
จ้ะไม่ได้ ไม่ได้ไปจ้ะเธอก่อน
มันบ่จะชื่อทางแต่เถอะ
จื้อให้ห่าง
ดูมาการกระโมนะไปเขาไปแง่แง่กันไปนะ
ไม่ได้ไป
ไป
เอาเงิน
นักเนียมเนาะ
อืม
สมุปีน้องคำ กินข้าวกินน้ำอิ่มสิหาเฮ็ดโคเนื้อก่อนทุกคนจี้เห็นเฮ็ดโค แบ่งปันกัน บ่คำละเพิ่นว่าบ่เอาบ่คำนะ จะปันสองพูด เห็นบ่คำ
อืม
ว่าแล้วบ่เอาสิคำ
เอาแล้ว มีบ่เฮออะไรดิ
เมฆก็หายแล้วในนั้นสิ
บ่ทอด
มาการบ่เอา
ไปจู้อยู่ซิเลยหาจังโฮบัว
เออ
บ้านเฮาน่ะบ่แม่นเนาะ
น่าจะแมน
แม่นบ้านฮะ
แสดงว่าทางนี้คือกว่าเนาะ
บ่แม่นวันทั้งโหง กลายมาถึงโหงนี่นะ ประมาณ3เลข9เลข10
หวานฮอดทีแล้วมันจะบอก อันสลาลงไปดงเห็นอะไรลงไปเซโนตอนนั้นเสือ แลนทางเลขชิปนะเฮิ่งอะไรเออ
โอ้ยจนมึนก้นพอแล้ว
เว้า35ลัก35ลักก็ปิ้งเสร็จไปนะ มาแล้วแต่ดงเห็นมาอัน
เลย
แล้วดงเห็นมาแต่อันเชโน่มันนั้นว่า35ลักคือเดียวครับตรวจเลนข่าวเดียวมันก็ห่อแล้ว
เลือดยังติดปาก แดง
ตีนเมื่อกี้นี่เลย
เพลงเขาอยู่ฮานอยเนาะว่าเขาถามคำเลิกเขาเค้นคำเลิกถามคำนั้นเนาะ ถ้าจะหมดรับเพลงฟังแล้วเขาลอยเลยเขาตายเลย
อืม ถ้ามันมีความเมาใช่ไหม มันจะ
เออเออเออเหรอ ฟังอยู่เลยสิ
จะได้หลานสาวเขาก็ปานนั้น
บ่จื้อคอยจะจักเขาเคนบ่จักบ่จื้อ
มันโตมันจุดนักนะ ละงินอันนั้นเสร็จมีแต่ โปรโมทเฮิรนนี่แหละ
โยโมกคัดพา
เออกับคัดพากับตีเขาเห็นตอนเลิกตอนนั้นนะอัตลิน
เออมาจะลิ้นเนาะ
เออไม่แม้นรีเสียบอกใช่เนาะ
อาจจะเลย เอาเบิ่งอยู่ คือมาอยู่
เออประดับเนาะ
อ่ะจัดการ หยวกมาละ อ่อนๆ
พูนเฮินพูนลงเลย
เดี๋ยวลงไปโคอยู่โห้ยทุกคนอยู่เถงมันน้ำอึดน้ำยะ น้ำใสบ่ได้ตักขึ้นมา ว่าเดี๋ยวลงไปล้างอยู่ผู้อยู่โห้ยผู้สบาย โอ้แห้งหลายแล้วน้ำ
มันเนาะ อืม มัน นี่เป็นตัว มันซักไล่เนาะ มาเป็นรุ่นมา
คือบ่เฮ็ดชื่อเพจนะคือบ่เอาชื่อไอวันว่าผู้ไทยบ่ บ่ว่า
บอกคำไอ้คำเย็นเจี๊ยบ
บ่คือบ่เอาซองนะซองไอวันว่าผู้ไทย
คือบ่เอา ไอ้คำอุ่นซุย
แล้วครับอนซุยเถอะ
<laughs> ชื่อเฟซเป็น ไอ้คำเย็นเจี๊ยบ
แล้วแล้วแม่นจะนอนแล้ววะ
ยันท้อง นี่เลย ในผ่านเด้อตัวนี้เด้อโหเด้อ
โหกับสัน
มาได้ <laughs> หมดพร้อม
ขาหน้าสองขาบ่เฮ้ย
แต่ก็เลยเฮ้ยเบิ่งเอง
มันก็เทินนะขี้เลย ขาหน้ามันนะ
ที่เข้ามา
ปั่นนะ
เนาะ ชีพขาหน้าบ่ท้อขาหลังเขาว่าดิ
ก็ปั่นซีนโง่นะ <laughs> ตีนเย็บอย่าเว้าก็อย่าเป้าก็ฉันล้างได้จังเฉยได้แต่มันไปล้างมาทอง
ล้างนะ
เห็นในโพะเนาะพอกันเนาะมาแล้วบ่ได้จะล้างนะนะ น้ำโนมันอ้อแล้วบ่โอ้โหเดี๋ยว
ได้พูดเมื่อแล้วนี่ วันนี้เมื่อโคเมื่ออบ พาเดี๋ยวเมื่อวันนี้ ปั่นเดี๋ยวแล้วล่ะเก็บเครื่องเก็บของเมื่อ คือรถ คลิปนี้ก็บ่มีเพื่อลายทุกคนเลยขอบคุณทุกการติดตามรับชมไว้พบเดี๋ยวอีกคลิปต่อไป